อันนี้เป็นบรรยากาศร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำตกที่วังเย็นนะที่นครปฐมผมอยากให้ดูนิดนึง ใครที่ไม่ได้มาแบบผมนะผมก็เพิ่งจะเคยมานะเพราะว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนี่ครับ เวลาเราสั่งเราจะสั่งหน้าร้านและเวลาเรานั่งเราจะไปนั่งที่ใต้สะพานอย่างนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นสะพานข้ามคลองที่วังเย็นผมก็ไม่แน่ใจว่าคลอง นี้ชื่ออะไรป้าชื่อคลองวังเย็นไหมครับ เอาคลองวังเย็นนะใกล้ๆวัดวังเย็นแล้วก็มาสั่งก๋วยเตี๋ยว ที่ร้านนี้กินกันเดี๋ยวผมจะไปนั่งที่ร้านนะครับให้ดูบรรยากาศหนึ่งว่าบรรยากาศที่นี่ดีมากเลยเป็นร้านค้า ในชนบทฝั่งนครปฐมแถบวังเย็น ดูนิดนึง นี่ครับ ของที่สั่งก็จะประมาณนี้เลย ผมสั่งเส้นเล็ก น้ำตกต้มยำไป ดูบรรยากาศหน้าร้านดูป้าทำก่อนครับว่าแถวนี้เขาทำ คล้ายๆบ้านเราหรือเปล่าก็น่าจะเหมือนกันนะป้านะ
เหมือนกันแหละ
เหมือนกันแหละนะคุยได้ครับผมไปลงในเน็ตหน่อย
<laughs>
ผมขอกากหมูเยอะๆนะ
จ้ะ
นี่ครับปกติกินตามในกรุงเทพนี่ไม่ค่อยได้กินแบบเต็มที่เลยมากินแบบนี้
ต้องเป็นเพื่อนเดี๋ยวเป็นเพื่อนดิ
น่าจะ เอาได้
ได้
ใน Facebook ใน YouTube มีครับมีช่องอยู่
เนี่ยเหรอ
ใช่
แล้วเวลาร้านเราจะกดยังไงอ่ะ
ก็ติดตามครับเวลาไปเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็ได้ครับเดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้ดูก่อนนะวันนี้สนใจ
อ่า จ้ะ
<laughs> คุย เดี๋ยวต้องไปอัปเดตคลิปให้ดูครับเดี๋ยวพี่ก็ไปดู ครับ ทุก
ถั่วคั่วเองไอ้นี่คั่วเองพริก
นี่ นี่ครับ present ให้เลย กากหมูซื้อหรือว่ายังไงครับ
เจียวเองหมดเลย
เจียวเองหมดเลยโอ้นี่ครับผมได้กินของอร่อยแล้วมาที่นี่แล้ว แต่ผมจะอัปเดตคลิปนี้ให้ดูครับ น่าจะเย็นนี้เลยนะ นี่ครับทำเองหมดเลย ปกติผมไปพม่าลาวกัมพูชานะครับก็กินทั่วไปแต่ว่าวันนี้ไม่รู้นะมีแบบนี้แล้วบรรยากาศดีมากที่นั่ง นี่นั่งข้างในเลยนะลมเย็น
วัดวังเย็นค่ะ
มาถึงว่านั่งใต้สะพานเลยครับ
จ้ะ
หมูกรอบสองจานเท่าไหร่ครับ
60จ้ะ
โอเค ดูต่อครับเมื่อกี้มีลูกค้ามาจ่ายเงิน นี่ครับหน้าตาของอาหารน่ากินมากเลย ขอเข้าไปใกล้หน่อยครับ
จ้ะ
นานๆทีปกติถ้าผมไปอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมีคนให้ถ่ายมันก็จะเขินนะ <laughs> ดูเลยนี่
อ้าวคนเราต้องเป็นธรรมชาติไงเนอะ
ธรรมชาติใช่นี่ดูหน้าตานี่ มี
อันนี้ชามยังไม่ได้ใส่น้ำนะแป๊บนึง
โอเคไม่เป็นไรผมจะดูวิธีการทำด้วย นี่ครับ มาดูหน้าคนขายก่อนวันนี้เขาอยากเห็นข่าวเดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ดูผมจะบอกให้เขาเข้าไปดูครับ เย็นนี้แหละ
อันนี้ต้มยำน้ำตก
ครับ โอ้โหน่ากินมากเลยนี่ ต้มยำน้ำตก
อัน นี้น้ำตก
นี่ครับเวลาทำผมก็ไม่เป็นนะน้ำตก
แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำ
เนี่ยคนที่อยู่นครปฐมติดตามได้ครับร้านนี้อยู่ไม่ไกลวัดวังเย็นนะเวลาวิ่งผ่านวัดวังเย็นมาเจอคลองที่ผมให้ดูก็ เลี้ยวได้เลยอยู่ซ้ายมือเจอคลองที่นั่งหน้าร้านไม่มีครับมีอยู่ใต้สะพานงงเหมือนกันเลยเพราะที่นั่งอยู่ไหน โอเคเรียบร้อย ผมถ่ายนะนิดนึงครับถ่ายรูปนิดนึง ถ่ายนิดนึงครับ
อันนี้น้ำตก
อ๋อขอนี่ก่อนโอ้นี่น่ากิน
อันนี้ต้มยำ
เนี่ยครับถ่ายรูปนิดนึงครับอ่ะโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวพี่ไปเดินไปเสิร์ฟใช่ป่ะ
จ้า
เดี๋ยวพี่จะเดินไปเสิร์ฟตรงใต้สะพานตรงนี้เราจะไปดูว่าโต๊ะเป็นยังไงเห็นเขาบอกว่า
อย่าไปถ่ายโต๊ะที่รกนะ
อ๋ออะไรพี่ถ่ายได้นี่เลยนี่เลยโอ้แสดงว่าคนมากินเยอะ นี่ครับ เขาบอกอย่าไปถ่าย นี่ ไม่เป็นไรโอ้บรรยากาศดีมากเลยนี่ใครจะไปรู้ว่าใต้สะพานอย่างนี้ จะมีลูกค้าเยอะขนาดนี้โอ้บรรยากาศดีเห็นไหมครับโอ้สุดยอด ร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำตกของแท้ต้องเป็นแบบนี้ครับ nature จริงๆโอ้ ผมมากินโดยบังเอิญเนี่ยผมเห็นข้างทางผมสั่งมากินเลย เราไปชิมรสชาติตรงนี้เลยว่ามันเป็นยังไง ไม่ใช่ชิมก๋วยเตี๋ยวเลยว่ารสชาติอร่อยเข้ากับบรรยากาศนี้หรือเปล่าดูนี่โอ้โห ดูครับบรรยากาศ นี่เลยโอ้โหสุดยอดมากถ้าจะให้ได้ feel มันต้องไปกินบนนี้นี่นั่งกินอยู่ตรงนี้เลย นะ นี่ถ้าใส่ชุดมาธรรมดานี่ผมจะเดินข้ามไปกินตรงนี้เลย รถวิ่งอยู่บนหัวครับ
ได้แล้วจ้า
โอเคขอบคุณครับได้แล้ว ก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำตกแล้วเขาก็จะมีเครื่องเคียงแบบนี้ให้เราด้วยนะดูผักเป็นไงผักบ้านนอกสดนะครับอันนี้เป็นถั่วงอก ของร้านนะ แล้วก็ใบโหระพา นะที่ร้านนี้จัดเต็มเลยลูกค้าเยอะครับปกตินี่ผมมาในช่วงที่ลูกค้าหมดพอดีไม่งั้นคงรอนาน ก็เลยได้ถ่ายวิว สวยๆของแม่น้ำวังเย็น นะครับให้ได้ชมให้ได้ติดตามกันกับอาแน่ทัวร์คิดนอนออนไลน์ครับ โอ้บรรยากาศดีที่นี่นะ ชิม หนึ่งคำ ว่าอร่อยไหมเส้นเล็กต้มยำ น้ำตก หวานหน่อยๆต้องปรุงอย่างนี้ต้องปรุงนะ ปรุงก็จะมีผมไม่ใส่น้ำตาลเลยมันจะใส่น้ำส้ม แล้วก็น้ำปลาพริกไม่ใส่ นี่ครับ น้ำส้มนี่ครับพริกดองทุกอย่างทำเองหมูกรอบทำเอง เจียวเอง แล้วก็ไส้หมูผมหากินไส้หมูย่างวันนี้สมัยนี้มาหากินได้ที่นี่ครับ ไส้หมูพี่ก็ต้มเองเลยสุดยอดแล้ว ปลา แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา แป๊บแป๊บแป๊บ ปรุง ปลา ระหว่างกินไปก็จะคุยไปด้วยครับระหว่างนี้ฟังเสียงรถที่อยู่บนด้าน ข้างบนนะรถจะวิ่งผ่านอยู่บนนี้เลยนี่ <laughs> แต่ว่าบรรยากาศดีมากนะครับคนที่ดูคลิปผมก็ จะอิจฉานะบรรยากาศแบบนี้ในกรุงเทพไม่มีกินหรอก ก็ได้
น้ำแข็ง
ขอบคุณครับพี่
แก้วมันเล็กไป
ได้ครับอ๋อพี่ให้แก้วใหม่
หมด
บริการดีนะ พี่ปกติเปิดอย่างนี้ทุกวันเลยเนาะ
ตื่นทวนค่ะ
อ๋อครับ
เราอยู่กับบ้านอ่ะมันก็ได้ก็ดีอ่ะ
ชามเท่าไหร่พี่โดยปกติ
30
โอเค30นะโอ้แต่ก็น่ากินนะพี่มีไส้หมูด้วยมีหมูกรอบด้วย อ่ะ ชิมะ จังหวัดที่ล้างชามเขาอยู่ตรงนี้นี่ ครับวิวแม่น้ำ โอ้สวยมาก ชื่อร้านอะไรพี่มีร้านไม่มีเลย
ไม่มี
ใครอยากกินมาเลย นี่ครับเวลาเห็นมาตรงวัดวังเย็นนะ คนมาไม่ถูกนะมาถนนเส้นเพชรเกษมก็จะมีเขียนป้ายวัดวังเย็น ไปประมาณมาประมาณสักโลกว่า มีทางเข้าขับตรงมาเจอสะพานแบบนี้อยู่ด้านบนครับแล้วก็มีรถจอดเยอะร้านพี่เขาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวชาวบ้านเงี้ยแล้วก็รถจอดเยอะก็แวะเข้ามาได้เลยผมก็แวะมาเลยนี่ก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน ชิม ต้องลองหมูกรอบ ว่าอร่อยแค่ไหน ปกติลูกค้ามาที่นั่งพอเหรอพี่
อ๋อ
อ่ะแค่นี้นะ หมูกรอบเอ้ยไม่ใช่กากหมูอร่อยพูดผิดพูดหมูกรอบ อร่อย กากหมูกรอบมาก ผมอยากให้ดูวิวด้านหลังผมอะว่าลมเย็นๆบรรยากาศดีๆโอ้ นานทีได้ไม่กินก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ทีนะ ในกรุงเทพอาจจะมีกินใต้สะพานแบบนี้เยอะแยะแต่ว่าผมว่าบรรยากาศอะไม่ได้แบบนี้เลยเพราะว่าตรงนี้จะออกโซนแบบ เป็นคล้ายๆออกบ้านนอกนะ เขาได้จะสวนปลูกผักบุ้งอะไรนะ คิดว่าที่นี่ปลาน่าจะเยอะนะเพราะว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวเนี้ย คิดว่าปลาน่าจะเยอะ โอ้เสียงนกเสียงอะไรนะ นี่เป็นบ้านคนครับโอ้มีร้าน มันจะเป็นร้านพวกตัดเย็บเสื้อผ้าตรงนู้น ตรงนี้ก็จะเป็นพวกคลองเดินข้ามได้มีเรือโอ้โหมันเป็นบรรยากาศที่น่าสนใจ ผมว่าถ้าไม่ติดอะไรผมจะมา หาหอยหาปูหาปลาทางนี้ก็น่าจะดีนะในช่วงเวลายามเย็น โอ้สุดยอดครับคลิปนี้ครับ โอ้หรือปลาอะไรนะปลาเข็มเหรอ โอ้โหนี่ปลาเข็มเต็มหมดเลย ปลาเข็มอยู่นี่แสดงว่าน้ำนี่ยังสะอาดบริสุทธิ์อยู่เลยนะ ดูคร่าวๆนะครับว่าก๋วยเตี๋ยว วังเย็น ที่นี่เป็นแบบนี้เองที่นอนออนไลน์อันนี้ให้ดูครับ เป็นคลิปวิดีโอในการเดินทางนะเดี๋ยวขอกินก๋วยเตี๋ยวต่อก็แล้วกันนะ สับตะไคร้ได้ครับติดตามชมครับ ดูพี่ก่อนอีกครั้งหนึ่งก่อนไปนี่ ร้านอยู่ตรงนี้เป็นแบบนี้ ไปแล้วนะครับ